TRC สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็ประจำอยู่ที่ Trcmotorsport สาขา แปด นะคะ วันนี้ก็มีไฟหน้า Mitsubishi Lancer EX รุ่นใหม่ล่าสุดมานำเสนอค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น วี สี่ นะคะ เพิ่งมาใหม่อะค่ะ เป็นโปรเจคเตอร์ DRL สไตล์ Light bar v.four นะคะ ลักษณะเด่นก็คือมีเส้น light bar ค่ะ เวลาเปิดไฟก็เส้นก็จะเด่นมากอะค่ะ เดี๋ยวลองไฟให้ดูนะคะ ดูเส้น light bar ก่อนนะคะ เดี๋ยวซูมเข้ามา เนี่ยค่ะ เส้นจะเด่นมาก สวยมากเวลาติดตั้งเข้ากับรถอะค่ะ มีลูกค้ามาติดที่ร้านหลายเจ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูงานติดตั้ง นี่ก็จะเป็นไฟธรรมดา เดี๋ยวซูมเข้ามาดูนะ เดี๋ยวโอมจะมีงานติดตั้งเป็นภาพงานติดตั้งเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนให้พี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆได้ดูกันค่ะ ตามมาเลย งานติดตั้งก็จะเป็นสไตล์เนี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นงานติดตั้งที่ลูกค้ามาติด สองสาม วันที่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Trcmotorsport สาขา แปด นะคะ หรือจะโทรสอบถามล่วงหน้าได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า สอง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ นะคะ หรือจะเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ ซี มอเตอร์สปอร์ต ดอท คอม นะคะ เอ่อ สำหรับที่สาขาเราก็มี สินค้าสต็อกอยู่ที่ร้าน เพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้ามาชมสินค้าจริง หรือใช้บริการติดตั้งกันได้นะคะ และสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัด หากต้องการสั่งซื้อเราก็มีบริการจัดส่งโดยบริษัทขนส่งนะคะ เอ่อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ